สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้แค่เลยขอเสนอเมนูต้มยำปลากระป๋องผักกาดดองค่ะ น่าทานไหมคะ ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะคะ แค่เลยก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลยด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตั้งน้ำกันเลยนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำ จากนั้นก็จะเป็นผักกาดดอง แค่เลยใช้เป็นผักกาดดองหวานที่เขาขายอยู่ในเซเว่นนะคะ ตามด้วยปลากระป๋องค่ะ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นแช่น้ำนะคะ ค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยจ้า ค่ะ ก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดจ้า เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเดือดนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปนิดนึงค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่พี่สาวเคยทำให้กินตั้งแต่เด็กๆ ตอนที่เขาทำให้เนี่ยเรายังนึกอยู่ในใจมันจะกินได้หรอไม่เคยเห็น เคยกินแต่ต้มยำกุ้ง ต้มยำปลา ต้มยำไก่พวกนี้ค่ะ แต่ปรากฏว่าพอลองได้ชิมแล้วติดใจทำกินเองเป็นประจำเลยนะคะ นี่ค่ะผักกาดเนี่ยใช้เป็นผักกาดดองหวานจะอร่อยมากกว่าผักกาดที่เขาขายกันตามตลาดนัดนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่น้ำเดือดค่ะ เราก็ใส่ผักกาดลงไป น้ำดองผักกาดที่เป็นหวานๆเนี่ยใส่ลงไปด้วยไม่ต้องเททิ้ง ตามด้วยปลากระป๋องค่ะ เมื่อใส่2อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดอีกหนึ่งรอบค่ะ ครั้งก่อนแค่เลเคยทดลองเอาผักกาดที่เขาขายตามตลาดนัดเนี่ยมาต้ม ไอ้ที่มันเปรี้ยวๆนะคะเพื่อนๆ ปรากฏว่าไม่อร่อยเหมือนผักกาดดองหวานนะคะ ผักกาดแบบนั้นเอาไปต้มอร่อยกว่า แต่ว่าถ้าต้มยำต้องเป็นผักกาดหวานแบบนี้จ้ามาค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดอีกสักรอบหนึ่งนะคะ นี่หลังจากที่เขาเดือดนะคะ ในส่วนของรสชาติเนี่ยสามารถปรุงแล้วก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบนะคะ นี่ค่ะแค่เลยจะใส่วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะจะทำให้ต้มยำของเรามีความอืดค่ะ ใส่ลงไปนิดเดียวพอค่ะ หรือใครไม่ทานไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ใส่ไปเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามันจะมีความอร่อยเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูนี้ของเราได้มากๆเลยค่ะ ค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลานะคะ ในส่วนของพวกรสดี พวกผงชูรส หรือว่าน้ำตาลเนี่ยใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแค่เลจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ จากนั้นเราก็ชิมรสชาติได้ตามชอบนะคะ ขาดเหลือก็สามารถปรับเพิ่มรสชาติได้ เรียบร้อยค่ะ เมนูต้มยำวุ้นเส้นผักกาดดองปลากระป๋อง ดูสิคะเพื่อนๆ อยากให้ได้กลิ่นจังเลยนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ทานก็ลองทำทานดูรับรองว่าจะติดใจค่ะ ในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อกุ้ง เนื้อไก่เนี่ย ถ้าใครต้องการอยากเพิ่มก็สามารถปรับเพิ่มได้ค่ะ แต่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวความจี๊ดจ๊าด แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็สามารถทานได้แล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ค่ะ แค่เลก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ